คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ คลิปนี้นะคะเป็นการพูดเกี่ยวกับคน Generation Y ค่ะ Y Generation คือคนที่เกิดในช่วงของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยประมาณนะคะ บวกลบได้นิดหน่อยนะคะ สองสาม ปี ถ้าหากเทียบเป็นปีคศจะอยู่ในช่วงของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ คนใน Generation Y นะคะ จะเป็น Generation ซึ่งเติบโตมาพร้อมกับยุคที่เรียกว่าเป็นยุคคอมพิวเตอร์ค่ะ เป็นเริ่มเป็นยุคแรกของดิจิทัลนะคะ เรียกว่าเป็นยุคบุกเบิกของยุคดิจิทัลเลยก็ได้นะคะ ช่วงเล็กขึ้นมาก็จะเริ่มเห็นคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ Generation X อาจจะผ่านมาทั้งการพิมพ์ดีดทั้งคอมพิวเตอร์ แต่ Gen Y นั้นเติบโตมาในเมืองไทยนั้นคือช่วงที่มีเคเบิลแล้วนะคะ มีการใช้จานดาวเทียม แล้วก็การดูหนังฟังเพลงเริ่มเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วค่ะ ไม่ต้องอดทนว่า อุ๊ย ช่วงนี้สถานีปิด ต้องรอสถานีเปิดนะ ไม่ใช่ช่วงที่จะต้อง อุ๊ย ตอนนี้จะต้องประหยัดไฟนะ แล้วค่อยมาดูได้อีกช่วงหนึ่งนะ เหมือนกับคนในสมัยก่อนค่ะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สามารถที่จะติดตามข่าวสาร หรือสามารถที่จะดูสื่อต่างๆเนี่ยได้ตลอดเลยความสะดวกสบายของเจนนี้ค่ะ เริ่มมีมากขึ้นค่ะ ไม่ใช่แค่ความสะดวกอย่างเดียวค่ะ สามารถเลือกได้ด้วยว่าความสะดวกสบายที่ต้องการนั้น มันมีความสวยงาม มันมีอะไรนะคะ ที่เป็นส่วนเสริมค่ะ ได้มากขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีสัน เรื่องของรูปร่างลักษณะรูปแบบต่างๆ รูปทรง ให้ได้เลือกนะคะ ให้ได้ดูค่ะ โอกาสต่างๆมีมากขึ้นนะคะ ในเจเนอเรชันนี้ค่ะ ความเจริญทางด้านของอุตสาหกรรมก็ดี เทคโนโลยีก็ดี มีมากขึ้น ระบบการศึกษานะคะ ของคน Gen Y ที่เติบโตกันขึ้นมานั้น ก็อยู่ใน เจเนอเรชันซึ่งเริ่มที่เรียกว่าเป็นยุคของ Child Center แล้ว ไม่มีเรื่องของการสอบตกแล้วนะคะ คน Gen X เองก็ต้องเป็นต้นต้นเจนนะคะ ถึงจะมีระบบของการสอบตกหรือการซ้ำชั้นนะคะ แต่ Generation X เริ่มเป็นลักษณะของการเรียนซ่อม Generation Y ค่ะ มีทั้งการสอบซ่อมด้วย แล้วมีเรื่องของการยึดนะคะ ให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางค่ะ จึงไม่ใช่ Generation ซึ่งคุณครูสอนอย่างเดียว แต่นักเรียนเองจะมีโอกาสค่ะ ได้ร่วมคิดร่วมคุยร่วมแสดงออกหน้าชั้นเรียนค่ะ ดังนั้นก็เลยไม่แปลกนะคะที่ Generation Y เติบโตมาแล้วนะคะ จะเป็นเจนที่มีความกล้าแสดงออกค่ะ มีความคิดมั่นใจค่ะ เพราะว่า คนในเจนก่อนที่เป็นพ่อแม่ได้ปูพื้นฐานค่ะของความสะดวกสบายไว้ ไม่ต้องนะคะมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน ลูกมีหน้าที่เรียนอย่างเดียว ปู่ย่าตายายช่วยเลี้ยงดูนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเลยเนี่ย Gen Y ก็ค่อนข้างจะได้รับการตามใจจากปู่ย่าตายายนะคะ หรือการเข้าโรงเรียนก็จะเข้าโรงเรียนเรียนตั้งแต่เตรียมพร้อมอนุบาล กลับมาบ้านปุ๊บก็ทำการบ้านทุกๆอย่างเหมือนกับว่ามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบว่าหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ที่ทำไม่ต้องมาทำหน้าที่ที่เป็นหน้าที่อื่นๆนะคะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวพ่อแม่อ่ะล้างจานให้อ่ะลูกมาช่วยล้างจานหน่อย อาจจะมีหน้าที่อยู่บ้างอ่ะล้างจานเสร็จอ่ะไปทำการบ้าน หรือบางคนค่ะ อาจจะบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อแม่ล้างจานเอง ลูกไปทำการบ้าน และเด็กจะเริ่มมีเวลามากขึ้นกับการเล่นเกม เกมที่เด็กเล่นในยุคของ Generation Y นั้นจะเป็นเกม ลักษณะของการเล่นเกมที่เป็นเกมผ่านทางระบบคอมพิวเตอร์นะคะ หรือเป็นเกม PlayStation ไม่ใช่เกมที่เป็นเกมธรรมชาติ เกมธรรมชาติในที่นี้ก็คือการวิ่งเล่นนะคะ หรือว่าวิ่งไล่จับกัน มันเริ่มมีบทบาทน้อยลงค่ะ เพราะคนยุคนี้นั้นเป็นคนที่เป็นลูกคนเดียวซะส่วนใหญ่ ถ้าจะมีพี่น้องอย่างมากก็ หนึ่งคน สองคน สามคน การเล่นกับเพื่อนบ้าน ถ้าใครมีเพื่อนบ้านด้วยในวัยเดียวกันอาจจะเล่นได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีค่ะ ก็ต้องเล่นอยู่ในบ้านค่ะ วิ่งไปวิ่งมา เพราะฉะนั้นการเล่นมักจะเป็นเกมที่เล่นอยู่คนเดียว หรือพอเริ่มมีค่ะ พวกเกมต่างๆนะคะ ให้ได้เล่นผ่านทางจอคอมพิวเตอร์บ้าง ผ่านทางโทรทัศน์บ้าง เพราะฉะนั้นคนเจนนี้ก็จะเริ่มนะคะ เริ่มมีโลกที่เรียกว่าโลกที่กว้างขึ้น แต่เป็นโลกที่ไกลขึ้นค่ะ กับคนใกล้ชิดค่ะ นั่นหมายความว่าจะรู้จักกับคนไกลตัวมากขึ้น เริ่มมีค่ะ Messenger นะคะ High Five เข้ามาในช่วงนั้น การติดต่อสื่อสารเริ่มรู้โลกได้กว้างขึ้นมากกว่าถ้าเทียบว่ากับคน Gen X หรือ Gen Baby Boom ที่เป็นเด็ก ด้วยการรู้โลกที่กว้างขึ้นค่ะ แล้วก็ด้วยการที่จะเรียนรู้นะคะ ช่องทางต่างๆของการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นกลุ่มของคนเจนนี้จะเป็นลักษณะของเจนที่ลองผิดลองถูกลองทำ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ต้องทำอะไรที่เป็นขั้นตอนค่ะ ต้องจากขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สาม หรือเปิดนะคะ คู่มือค่ะ เพื่ออ่านว่าเป็นแบบไหน แต่เขาสามารถค่ะใช้ระบบสัมผัสค่ะ ใช้ระบบของการทดสอบทดลองทำได้เลย เพราะฉะนั้นเจนนี้ก็เลยเป็นเจนที่กล้าค่ะ คิดในเรื่องของความสร้างสรรค์นะคะ คิดอะไรที่สร้างสรรค์มากขึ้น เพราะมันไม่ต้องมีความกังวลค่ะ พ่อแม่ก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุน บางทีพ่อแม่ก็จะบอกว่าอ่ะนะ โตขึ้นมาให้ไปทำงานจะได้ไม่ต้องอยู่ในห้องแอร์เย็นๆน่ะ ดีกว่าไม่ต้องทำอะไรที่ต้องลำบากมาก เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอะไรทำก็อ่ะไปนั่งเล่นก่อน เพราะฉะนั้นเด็กก็ไม่ต้องไปช่วย เขาเรียกว่าดูแล หรือว่า รับผิดชอบอะไรที่มากมายนัก ก็จะมีเวลาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น สามารถที่จะเล่นหรือว่าสามารถที่จะดู สามารถที่จะใช้ชีวิตเนี่ยในความเป็นเด็กเนี่ยได้มากกว่าในช่วงของวัยที่เป็นวัย Baby Boom หรือวัยของ Generation X ในช่วงของเป็นเด็กอะค่ะ ที่อาจจะมีความรับผิดชอบที่ต้องดูแล รับผิดชอบน้อง ต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน ต้องอะไรพวกเนี้ยจะน้อยลง ถ้าเทียบนะคะ กับช่วงวัยก่อนหน้านี้เบื้องต้น ดังนั้นแล้วค่ะ เด็กในยุคของ Generation Y ก็เลยจะเป็นเด็กที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงค่ะ เวลาทำงานนั้นนะคะ จะกล้าคิด อยากกล้าลองทำสิ่งใหม่ แล้วก็อยากที่จะลองอะไรที่แตกต่างไปจากเดิม บางครั้งก็อาจจะทำให้กลุ่มคนใน Generation ซึ่งอายุเยอะกว่ามองว่า เอ๊ะ ทำไม Generation Y นั้นไม่ค่อยให้ความเคารพเลย ไม่ค่อยนับถือความเป็นอาวุโสเลย หรือว่าพูดจาเสียงแข็ง อาจจะเป็นเพราะว่าการที่เขาอยู่ตั้งแต่เด็กอะค่ะ เขาเริ่มที่จะมีความเชื่อมั่นมากขึ้น มีการพูดที่ต้องให้เหตุผลที่มากขึ้นที่แต่ละคนต้องรับฟังมากขึ้น แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะ เขาจะมีความรู้สึกว่ายุคของ สอง เจเนอเรชัน ก่อนหน้าเขาเนี่ยไม่รู้เรื่อง การอย่าใช้คำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนนะ พอยุคนี้มันเป็นยุคที่เรียกว่าเป็นน้ำร้อนเนี่ยไม่ต้องใช้แก๊สใช้ถ่านแล้ว แต่มันเป็นน้ำร้อนนะคะ อุปกรณ์เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ Baby Boom เอง X เองอาจจะต้องพึ่งพาเขาเองด้วยซ้ำในด้านของดิจิทัลนะคะ ในเรื่องของการลงแอป การลงข้อมูล การใช้อุปกรณ์ต่างๆ เพราะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เขามีความเชื่อค่ะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาสามารถทำอะไรต่างๆได้ Baby Boom กับ X เนี่ยอย่ามาสอนเยอะ แค่บอกก็พอนะว่าทำอะไร ไม่ต้องมาบอกหนึ่งบอกสอง เอาเป็นว่าต้องการอะไรบอกมาแล้วกัน ดังนั้นการทำงานกับคนเจนนี้ค่ะ หรือการเข้าหาคนเจนนี้ คนเจนนี้ต้องการความกระชับไวสั้น ถ้าต้องการอะไรขอให้บอก แต่อย่ามาบอกว่า หนึ่ง สอง สาม ขอหาคำตอบที่จะทำเอง ไปคำตอบสุดท้ายได้ ต้องการอะไร ให้บอกเป้าหมายสุดท้ายมา เพราะฉะนั้นในข้ออ่อนที่มันอาจจะเกิดขึ้นค่ะ มันอาจจะเขาเรียกว่าเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ จากการที่กล้าเสี่ยงกล้าลองทำมาก แล้วบางครั้งมันทำให้เกิดความเสียหายขึ้นได้จากการที่อาจจะไม่ได้ระวังในจุดด้อยค่ะ แต่ข้อดีของมันก็คือทำให้คนในเจเนอเรชันนี้กล้าลองกล้าคิดกล้าทำค่ะ ในสิ่งต่างๆที่มากขึ้นนะคะ ความสะดวกสบายมีมากขึ้นค่ะ เริ่มมีนะคะ การเดินทางที่สะดวกขึ้น มีความรวดเร็วขึ้น ใช้รถไฟฟ้าได้ เครื่องบินก็มีเป็น low cost ได้นะคะ อุปกรณ์ต่างๆก็เริ่มจากปิ้งแผ่นใสอาจจะมีอยู่บ้าง แต่เริ่มใช้ PowerPoint นะคะ เริ่มมีระบบคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าทันสมัยมากขึ้นนะคะ มี สามจี เริ่มมา สี่จี เริ่มมาในยุคของ Y เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่แปลกที่ยุคนี้จะเป็นยุคที่อารมณ์ค่ะ อาจจะเป็นอารมณ์ที่ร้อนขึ้นละ หัวร้อนขึ้นมากขึ้นนะคะ หรือมีอะไรแป๊บหนึ่งแล้วความอดทนนั้นอาจจะอยู่ได้ไม่นานค่ะ การเปลี่ยนที่ทำงานจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะ ใน Generation Y นั้น เริ่มทำงานถึงจุดจุดหนึ่ง ในที่ทำงานนั้นจะไม่ได้ทำงานที่คิดว่าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป แต่จะเป็นการทำงานแล้ว ถ้าเขารู้สึกว่ามันอยู่ในจุดที่เขาเรียนรู้ได้มากพอแล้ว เขาอาจจะเริ่มค่ะเปลี่ยนที่ทำงานเพื่อไปแสวงหาค่ะ การเรียนรู้ใหม่ ประสบการณ์ใหม่ค่ะ การออกมาจากที่เก่านั้นอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้ชอบใจในตัวของที่ทำงาน เขาอาจจะชอบใจในระบบงาน แต่เขารู้สึกว่าเขาเรียนรู้ทุกอย่างละ มันไม่มีอะไรที่จะท้าทายอีก เพราะกลุ่มของเจนนี้อยากจะลองทำอะไรที่มีความท้าทาย มีการพัฒนาตัวเอง เพราะความทะเยอทะยานของเจนนี้จะเป็นเจนที่มีมากขึ้น เพราะความห่วงอาจจะไม่ต้องห่วงมาก การใช้ชีวิตค่ะ ก็เลยเป็นการใช้ชีวิตแบบที่ต้องการ work life balance มากขึ้น การที่จะติดต่อสื่อสารกัน จะนัดเจอกันด้านนอกค่ะตามร้านอาหาร ตามผับ หรือนั่งกินอะไรกันเล็กๆนะคะ คุยกันสนุกสนุกทุกๆศุกร์ ทุกๆเสาร์จะต้องออกมานะคะ เพื่อจะเจอสังคม เพื่อจะมีการ entertain ต่างๆ ให้ได้รับความสนุกสนานในช่วงวัยนี้ การคิดที่ต้องเรียกว่าคิดถึงพ่อถึงแม่จะเริ่มน้อยลง เพราะว่าคนยุค Generation X ค่ะ ยังมีการสนับสนุนคนเจนนี้ได้ แค่เพียงแค่รู้สึกว่านะคนเจนนี้ขอให้โตขึ้นมาและรับผิดชอบตัวเองได้ จะดูแล Gen X หรือเปล่า คน Gen X อาจจะเริ่ม เขาเรียกว่ามีการวางความมั่นคงให้กับตัวเองไว้แล้วว่าตัวเองแก่ตัวเองเกษียณนั้น ตัวเองจะมีเงินทองที่จะใช้ในยามบั้นปลายได้อย่างไร ณ ขณะที่คน Gen Y ค่ะ การคิดจะคิดอยู่ในช่วงของการอยู่กับปัจจุบัน แต่คน Generation Y ที่ติดกับ X ค่ะ ณ ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีครอบครัวการคิดอาจจะเริ่มเปลี่ยนไปโดยวัยนะคะ สถานภาพที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะต้องการนะคะ การคิดที่มีความมั่นคงมากขึ้นด้วยตัวของวัย ด้วยตัวของการสร้างครอบครัวนะคะ แล้วก็อยากจะมีธุรกิจค่ะ ที่เป็นของตัวเองที่มีเวลาที่จะให้ตัวเองนั้น early หรือว่าสามารถที่จะเกษียณตัวได้ก่อนที่จะถึงเวลาค่ะ เกษียณในช่วงของ หกสิบ เพื่อตัวเองจะได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบบ้างบางครอบครัวนะคะ ของคนที่แต่งงานใน Generation Y อาจจะคิดว่าฉันคิดว่าฉันคงไม่มีลูกละนะคะ อยู่ด้วยกันสองคนนี้แหละ ทำงานแล้วก็ไปเที่ยว เก็บเงินแล้วก็ไปเที่ยวกันสองคน การมีลูกอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนักนะคะ กับการใช้ชีวิตครอบครัว เพราะรู้สึกว่าตัวเองค่ะ จะมีความคล่องตัวมากกว่าในการใช้ชีวิต แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบนะคะ หรือการใช้ชีวิตที่อาจจะมีลูก ในกลุ่มที่มีลูกมีครอบครัวก็จะนะคะ เลี้ยงดูลูกค่ะ หรือ จะให้ลูกค่ะมีความสุขแล้วพาลูกไปหาสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่สบายๆนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของลูกของ Generation Y นั้นจะได้เริ่มเที่ยวได้เริ่มกินได้ใช้อะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่ตัวเองเนี่ยเป็นเล็กเลย เพราะฉะนั้นชีวิตค่อนข้างจะสบายๆแล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะพ่อแม่พร้อมที่จะให้และพ่อแม่พร้อมที่จะดูแลถ้าเทียบกับสอง generation ที่มาก่อนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นนะคะว่าการที่เราบอกว่า generation หนึ่งมีนิสัยอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเนี่ยมันจะมีผลค่ะมาจากตัวของภูมิหลังตัวของสิ่งแวดล้อมที่หล่อหลอมและในยุคสมัยของเจนเจนนั้นด้วยนะคะ รวมถึงค่ะอายุของคนเจนนั้นณวันนี้ณปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ มีการผสมผสานหลายอย่างซะเหลือเกิน ในคราวหน้าค่ะเราจะมาพูดกันต่อนะคะกับคน Generation Z ค่ะว่า Generation Z นั้นจะมีลักษณะของ Generation เป็นยังไงแล้ว เพราะอะไรเขาถึงมีนิสัยหรือคุณลักษณะแบบนั้นค่ะ แล้วจะเข้าหาเจนนี้จะทำอย่างไรดีค่ะ ติดตามกันต่อไปได้ในครั้งหน้าค่ะ ครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ